ยินดีกับสมาชิกแล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ติดตามผลงานผมในครอบครัวของเรานะเมื่อวานก็ฟินกันไปถึง2ชุดอัลบั้มเลยนะครับแล้วบวกกับอีก1ตัวนี้ในรอบดึกนะชุดแรกก็เป็นชุดไทยลีกในรอบเย็นนะฮะและส่วนชุดที่2เนี่ยก็เป็นชุดของรอบดึกนะครับและตัวนี้ของเราคือด้านของสลาเวปาร์คเนี่ยก็บุกไปถล่มใส่คู่แข่งนะถึง3-0กินเต็งกันไปนะฮะแล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางของไทยลีกเย็นนี้นะฮะก็สามารถเข้ามารับชมหรือว่ามาร่วมสนุกกันได้ในข้อมูลผมแล้วกันนะทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok ครับผมและส่วนแนวทางหน้าช่องนะครับ1คู่แรกประจำค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็ขอให้โฟกัสกันในศึกการโชว์สไลด์ตาลีครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะต้องเจอกับทางด้านของเอซีมิลานนะครับมิลานดาร์บี้แมตช์ของคืนนี้นะครับแน่นอนว่าอินเตอร์เองเนี่ยก็อาจจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับด้วยการที่รับบทเป็นเจ้าถิ่นนะแต่ว่าจากสถิติหรือว่า head to head นะครับที่เจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านทีมอย่างเอซีมิลานนะครับที่สามารถเอาชนะไปและกลับได้เลยนะวันนี้ครับเจอกันเนี่ยก่อนเกมทั้งสื่อยังคงมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์มิลานนะฮะด้วยความที่อินเตอร์ในปีนี้เนี่ยถือว่าออกสตาร์ทได้ดีกว่านะก็อยู่ในระดับ 6 ของตารางนะครับก็เลยเปิดมาดูดีกว่าถึง 0.75 เลยนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยกระแส ของคู่นี้เองนะครับค่อนข้างจะผันผวนซะเหลือเกินเลยแล้วก็ดูจากสถิติแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันทีไรนะมักจะออกแบบประตูรวมเยอะซะเหลือเกินเลยนะครับผมว่าหน้าบอลคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เนี่ยให้เราไปเลือกเชียร์เรื่องของบอลวนเต็มเกมน่าจะโอเคกว่าแล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับส่วนคู่ที่2ครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เนี่ยก็เป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะต้องเปิดเอติฮัดสเตเดียมนะต้อนรับการเป็นด้านอาร์เซนอลนะครับผมสำหรับซิตี้ครับกับอาร์เซนอลวันนี้ก็ถือว่าขาดกัปตันทีมด้วยกันทั้งคู่นะครับมีอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวที่มาทดแทนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับวันนี้ครับแผนการเล่นของทั้งคู่นะครับซิตี้เนี่ยอาจจะมาในระบบ 3-2-4-1 นะฮะโอ้โหกลางนี่กะว่าเจาะอาร์เซนอลแบบเต็มเครื่องเลยนะเกมรับวันนี้ครับมีทางด้านของยอสโกกวาริโอนะครับมีทั้งดูบินีอาสแล้วก็รวมถึงร่างการครันยี่นะครับอาจจะพักงานของร่างไคลวอลเกอร์นะครับส่วนตรงกลางเนี่ย2ตัวนะมีโรดี้กับเดวิสนะฮะแล้วก็ส่วนเกมรุกในวันนี้ครับแชคกิลิตกุนโดกันฟิลโฟเดนเบเนโดซินวาส่วนศูนย์หน้าราประตูแน่นอนครับใช้เป็นทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับส่วนอาร์เซนอลครับฝั่งผู้มาเยือนวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับหลัง 4 ตัวนี่มีด้านของยูเรนทิมเบอร์นะกราเบรียลมากันเยสนะครับวิลเลียมซารีบารวมถึงด้านของเบนไวท์นะส่วนตรงกลาง 3 ตัวครับวันนี้เนี่ยถ้าไม่มีทางด้านของมาตินโอเดกราดเนี่ยก็อาจใช้ทางด้านของโทมัสปาเตยิงตรงกลางแทนนะส่วนซ้ายขวาประกบด้วยดีแคนไลท์บวกกับทางด้านของไคฮาวเวิร์ดนะเกมรุกครับ3ประสานวันนี้มาติเนลลี่นะทอสซารวมถึงด้านบุคโยซาก้านะครับดูจาก line up แล้วนะครับถือว่าเต็มด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าจากสถิติที่เจอมาในช่วงฤดูกาลก่อนเนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับที่สามารถ เก็บชนะได้1ครั้งนะกับการที่เล่นในเอมิเรตสเตเดียมนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ย ในถิ่นของซิตี้เองนะครับอาร์เซนอลเองก็บุกไปยันเสมอมาได้นะ0-0นะครับแต่ด้วยความที่ซิตี้เองนะครับวันนี้เนี่ยรับบทเป็นเจ้าถิ่นนะและสื่อเองก็เลยเปิดมาให้ดูดีกว่าทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าจากกระแสน้ำคู่นี้นะครับผมมองว่ากระแสคู่นี้ในก่อนเกมน่าจะไหลด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเลยครับแล้วผมก็ดูแล้วว่าจากสถิติที่เคยเจอกันมาครับคู่นี้กินกันไม่ค่อยลงเพราะฉะนั้นครับวันนี้คู่ที่2ประจำค่ำคืนนี้ครับมั่นใจซะเหลือเกินเลยว่าอาร์เซนอลจะไม่แพ้ในเกมนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2ขอให้เชียร์เคียงด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลแล้วกันนะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คร่าวๆหน้าช่อง2คู่ประจำค่ำคืนนี้นะครับผมถ้าเราคิดเห็นตรงกันก็อย่าลืมใส่ตามกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีกับการเชียร์บอลประจำค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ